ครับ วันนี้ได้ออกหมายกันครับ วันเสาร์ที่ 24 ตอนนี้เวลา 6:20 ครับ ออกหมาย ไปตกสวายครับทริปนี้ ลำพันชาดครับ ไปเปิดฤดูกาลแต่ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่า ไปลองเบิ่งครับ เห็นข่าว จากทีมงานทางนั้นว่าน้ำเริ่มขุ่นแล้ว ก็เลยอยากไปลองเบิ่งครับ จังใดก็เจอกันที่หมายนะครับ ครับถึงหมายเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ กลายเป็นผู้ประสบภัย ทั้งลมทั้งฝนครับ ยังบ่ได้ลงเบ็ดเลย เดี๋ยวฝนเศร้ายังว่ากันครับ ตอนนี้ขอนอนหลบฝนก่อน ครับนั่นนะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 นะครับ กำลังต้มกาแฟครับฝนตกครับเพิ่งหยุด กำลังประกอบเบ็ดครับ ท่านได้อันนั้นเลยครับ จังได้ก็จังมารอลุ้นรอชมกันเบิ่งนะครับ ว่าคืนนี้กับ ที่เปิดฤดูกาลสวายครับ จะเป็นอย่างไร จะหมานหรือจะแห้ว รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวขออนุญาต ประกอบเบ็ดก่อนครับ มาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ แต่ก็ลงเบ็ดได้3ขั้นครับ ใส่งามๆเลยครับ มันๆครับเราลุ้นกันต่อไปครับผม แต้มสองมาแล้วครับ บ่แล้วขาตั้งกล้องมาครับเดี๋ยวมื้อเช้าสิหาไม้ปิ้งเอา กล้องก็ได้ ลืมครับเลยไม่ได้ถ่าย ลุ้นกันยาวๆครับ แต้มสามมาแล้วครับ ตอนนี้ก็บวกขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ ลุ้นกันต่อครับผม ใส่งามๆเลยครับตัวนี้ น่าจะมี5-6 ลุ้นกันต่อไปครับผมครับ แต้มแรกของตอนเช้าครับ ตี 5 กว่า 6 โมงนี่ครับ มันมานครับมันมาน นี่ครับสภาพไป น้ำไหลนะครับ น่าจะไหลขึ้นนี่แหละครับฝนตกตอนที่มาละตอนมาทีแรก ยังบ่ไหลครับแต่มาฮอดแล้วฝนตก ลุ้นกันต่อไปครับผม ปลากินนะครับคันนี้ แอดบาทหนึ่งครับปลาคัน ไปเลยจับท่านี้เด้อ
มาดูโอ้เป็นตัวยังไง บุ้ย คนต่างกล้องโอ้สวายตัวน่ะ มาแล้วมาแล้วเริ่มกินแล้วเฮ้า
ใจเห็นอยู่ดิ
เห็นอยู่วะ
เห็นแล้วผม
โอ้ยเข้าใหม่นี่เจอแล้วเนาะ
มาดึงมาดึงมาดึงถอยมาเออบ่มีสิทธิ์บาด เอา ไม่เอา เห็นคักบาด
โอ้ยขาดซ้ำ
ขาดบ่ลุง
ขาด
บ่ขาด
รูดโอ้
โอ้เห็นคัก เห็นกูท่า
โอ้น่าเสียดายครับ หลุดต่อหน้าต่อตา ไม่ครับ เราลุ้นกันไหมครับ ครับนั่นนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าแล้วนะครับ ปลาก็เงียบเลยครับตั้งแต่เที่ยง บ่ยอมกินเลยนะครับ แต่ว่าก็จะรอฟังเบิ่งค่ำๆจังหน่อยนะครับ ถ้าบอกเขาก็จะได้เก็บของกลับนะครับ
เดี๋ยวเมื่ออีก
รอลุ้นอีกจักหน่อยครับ ตะเพียนครับ น่าจะ ปิดท้ายวันนี้เลยครับเหยื่อปันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นรอชมกันเบิ่งครับ ว่าจะเป็นจังใด อ่ะตัวนี้จะหน่อยครับ สรุปผลงานครับ สวายทริปแรก ได้4ตัวนะครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่ง ทีมงานดึงขึ้นมา เชือกหลุดมือครับ ก็เลยเหลือ3ตัว อ่ะพอได้อยู่ได้กินครับผม สำหรับทริปนี้ก็จะได้อำลาพระจากสำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม สวัสดีครับ ช่วงก่อนรอกลับกับ ตะเพียนมาอีกหนึ่งแต้ม โอ้ตะเพียนงามดีครับ มีแต่ไซส์สวยๆเลย ก็น่าจะ โอ้ได้ไปนี่คักเลยครับ โอเคครับ